สวัสดีครับเช้าวันใหม่วันนี้ <coughs> เป็นวันที่ สดใสอีกวันหนึ่งที่ผม รู้สึก กับตัวเอง หลังจากที่ได้สอน และถ่ายทอดความรู้ ในเรื่องของประสบการณ์ของจิตใต้สำนึกหรือความรู้แจ้งในกระบวนการ แห่งความเป็นมนุษย์ ในหลักสูตรของ Jumping Go หรือว่า Jumping Advanced Jumping Special และ Jumping Wisdom จริงๆแล้วผมปฏิเสธไม่ได้ว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ย มีชีวิตอยู่ด้วยความฝัน ความฝันนั้นอาจจะเป็นความฝันที่ ยาวนาน เป็นความฝันที่มีความหมาย เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ บางทีเราก็ตื่นมาพร้อมกับความฝัน ความฝันที่เรารู้สึกว่ามันคือความจริง และความจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่ ก็คือพยายามที่จะเรียนรู้ชีวิต ที่จะทำให้ความฝันของเรากลายเป็นความจริงให้ได้ในที่สุด ความฝันมีหลายอย่าง ความฝันแบบฝันไปอย่างไม่มีสาระ ฝันไปอย่างลมๆแล้งๆ หรือฝันไปอย่าง ไม่มี ความเชื่อว่ามันจะกลายเป็นความจริงได้ แต่จริงๆแล้ว ความฝันของคนจำนวนไม่น้อยในโลก ก็สามารถกลายเป็นความจริงได้อย่างแท้จริง ถ้าความฝันของเรานั้น มันไม่หมดอายุ นะแล้วเราได้ลงมือทำ กระป๋องแห่งความฝันที่ผมมอบให้กับพวกเราเช้าวันนี้ เช้าวันที่สดใส มันเป็นความหมายที่ว่า ความฝันหมดอายุได้ถ้าไม่รีบลงมือทำความหมายที่ผมพยายามจะอธิบายก็คือ มันมี อะไรหลายอย่าง ที่เราอาจจะต้อง เรียนรู้และก็เข้าใจตัวเอง เพราะว่าชีวิตของเรานั้นคงไม่ได้อยู่ที่การมาชี้นำหรือกำหนดจากคนอื่นแต่คือการที่เราไว้วางใจตัวเอง และเราเรียนรู้ที่จะเก็บเกี่ยวความฝัน แล้วก็นำความฝันของเรามาใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดที่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นสนทนากับจิตใต้สำนึกในวันนี้ตอนเช้าใช้เวลาสั้นๆในการมาทักทายพวกเราทุกคน เพื่ออธิเพื่ออธิบายว่าความฝันนั้นเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดสุดยอดที่สุดถ้าจะพูดแบบไอน์สไตน์ก็อาจจะพูดว่าจินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้มนุษย์เราอาจจะอยู่ด้วยจินตนาการ อยู่ด้วยความรู้สึกบางอย่างแม้แต่ความรู้สึกนั้นมองไม่เห็นแต่เป็นความรู้สึกที่มีผลต่อการขับเคลื่อนชีวิต ถ้าเราพูดว่าส่วนหนึ่งของจินตนาการก็คือความฝันความฝันที่เราจะหลุดพ้นจากโลกใบเก่า ความฝันที่เราจะหลุดพ้นจากชีวิตเดิมที่อาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจของเรา เป็นชีวิตใหม่ที่ยอดเยี่ยม เป็นชีวิตใหม่ที่สุดยอดที่สุด และเป็นชีวิตใหม่ที่เราอาจจะต้องแลกและเดิมพันด้วยการ ลงมือทำ และรีบทำในวันนี้ เพราะถ้าเราไม่ตัดสินใจทำอะไรลงไป ชีวิตของเราก็อาจจะ หมดโอกาส มันก็เหมือนความฝันที่หมดอายุได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำ ความฝันของมนุษย์ทุกคนอาจจะแตกต่างกัน ฝันที่ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายเป้าหมายปลายทางของความฝันก็มักจะเป็นเรื่องเดียวกัน คือความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย และความปรารถนาที่จะตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การได้เป็น ชีวิตที่เราเป็นเจ้าของมัน มันมีคำพูดอยู่เสมอ และผมก็มักจะชอบพูดคำนี้ซะด้วย ว่ามันมันไม่ใช่คำพูดที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอว่า มันไม่สำคัญว่าคุณมาจากไหน แต่มันสำคัญว่าคุณจะไปไหน หรือจะไปจุด หรือจะไปอย่างจุดมุ่งหมายอะไรต่างหาก หรือมันไม่สำคัญว่าคุณเป็นใคร แต่มันสำคัญว่าอะไรคือสิ่งที่คุณกำลังทำและอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ของคุณต่างหาก คุณไม่ใช่คนสำคัญสำหรับคนอื่น แต่คุณเป็นคนสำคัญสำหรับตัวคุณเอง และความสำคัญไม่ได้อยู่ที่คุณเป็นคุณ แต่ความสำคัญก็อยู่ที่คุณได้ลงมือทำในสิ่งที่มีความหมาย หรือมีคุณค่ากับชีวิตของคุณหรือยัง เหมือนกับวันนี้ที่ผมพยายามจะอธิบายถึงเรื่องความฝันที่เราเอาใส่กระป๋องไว้ เอาใส่หัวใจของเราไว้ อาจจะหมดอายุลงได้ ถ้าเราไม่รีบเก็บเกี่ยวหรือว่าลงมือทำ ฉะนั้นก็ฝากเป็นเช้าวันนี้กับสนทนา จิตใต้สำนึก ซึ่งผมอยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะ อยู่ที่ไหนของโลก และไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ขอให้เข้าใจว่าคุณกำลังเดินตามหาฝันของคุณ เดินตามหาชีวิตที่คุณปรารถนา และลงมือทำ อย่าแช่เชือน อย่ามีเงื่อนไขกับชีวิตมากเกินไป และอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่คุณไม่ให้โอกาสกับตัวเองเลย อย่าเสียดายบางสิ่งบางอย่าง กับชีวิตที่คุณจะต้องลงทุนกับมัน ลงแรงกับมัน และให้หัวใจของคุณได้ไปถึงฝันที่ยิ่งใหญ่ที่คุณใฝ่ฝันไว้ ใฝ่ฝันที่จะไปจนสุดขอบฟ้า ใฝ่ฝันที่จะโบยบินไปจนสุดล่าฟ้าเขียว คุณเพียงแค่ ก้าวออกจากชีวิตเก่าและลงมือทำด้วยกระบวนการของการค้นพบจิตใต้สำนึกในยุคใหม่ที่ผมค้นพบวิธีการจัมปิ้งหรือการก้าวกระโดดของจิตใต้สำนึกในระดับของชีวิตใหม่ที่เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง การเรียนรู้ชีวิตนั้น คือวิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดจากการค้นพบความหมายของสัจธรรมชีวิต เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาและใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่า คุณจะใช้ชีวิตเหมือนกับการปฏิบัติธรรมในศาสนา และคุณจะมีชีวิตอยู่เหมือนกับนักปฏิบัติธรรม ผู้บำเพ็ญบารมีและแสวงหาชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด เพราะการบำเพ็ญบารมีในโลกยุคใหม่ไม่ได้หมายถึงการแค่การเข้าวัดปฏิบัติธรรม ถือศีลหรือแม้แต่การปฏิบัติจิตในรูปแบบเก่าที่เราเคยเชื่อว่าเป็นทางเดียวสำหรับการค้นพบความสงบและความสุขที่แท้จริง แต่โลกยุคใหม่เราสามารถฟังธรรมะจาก YouTube ฟัง เอ็ม พี สาม จากครูบาอาจารย์ในยุคก่อนๆ และสามารถฝึก ปฏิบัติจิตได้ด้วยตัวเองที่บ้าน หรือได้ที่ไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเป็นที่สงบที่ใจของเราจะได้ตื่นรู้เบิกบาน แต่การที่เราจะประสบความสำเร็จและความสุขในชีวิตได้อย่างแท้จริงนั้น คือการสามารถหล่อหลอมความฝันและความจริงให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และการปลดล็อกชีวิตในระบบของจัมปิ้งนั้น เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยน สำนึกเก่าที่เต็มไปด้วยความดิ้นรน สำนึกเก่าที่เป็นไปด้วยความกลัวหรือความอ่อนแอ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกบางอย่างที่มันติดค้างอยู่ในใจของเราจะถูกปลดล็อกไปได้ ถ้าเราได้เรียนรู้วิธีการของจิตใต้สำนึกที่เป็นวิทยาศาสตร์และเป็นเหตุผล แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะต้อง หลุดพ้นจากความคิดด้านลบหรือความคิดที่เต็มไปด้วยการ สับสนหรือความฟุ้งซ่าน แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ชีวิตในแบบที่เหนือกว่าด้วยการตั้งสติและเข้าใจชีวิตในแบบที่มันควรจะเป็น ในแบบที่ สอดคล้องกับโลกและสัจธรรม การไม่เดินทางหายไปในป่าลึกและไม่เสียเวลากับการหมกมุ่นกับตัวเอง มีเวลากับการมองเห็นชีวิตจากการสัมผัสของหัวใจของเรา และการได้ค้นพบชีวิตในแบบที่เราเป็นผู้เข้าใจชีวิตด้วยตัวเราเองนั้น อาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้ความฝันของคุณไม่ต้องหมดอายุ และทำให้คุณสามารถเติมเต็มความฝันของคุณได้อย่าง สุดหัวใจ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเปิดกระป๋องของความฝันก่อนที่มันจะหมดอายุ แล้วก็ให้ความฝันของคุณได้แผ่ ซ่านไปทั่วทั้งหัวใจของคุณ และนำมันไปแบ่งปันให้กับผู้คน และโลกใบนี้ ให้โลกเต็มไปด้วยความฝันที่งดงาม เต็มไปด้วยหัวใจที่มีความสุข และก้าวไปไกลแสนไกล เพื่อนำความฝันของคุณไปแบ่งปันให้กับผู้คนทั้งหลายในโลกนี้ และค้นพบความฝันที่ยิ่งใหญ่ด้วยตัวคุณเอง อย่ารีรอนะครับ ที่จะพบกับชีวิตและความฝัน ที่แท้จริงที่งดงามและมีความหมาย ด้วยตัวคุณเอง และขอให้กำลังใจกับนักเดินทาง นักล่าฝัน นักค้นพบชีวิต และผู้ที่เกิดมาเพื่อแสวงหาสัจธรรมของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในโลกนี้อย่างขาดแคลน เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ในแบบที่ต้องทน ต้องบีบคั้นอึดอัด แล้วก็ต้องรู้สึกถึงความอ่อนแอ หรือความรู้สึกหวั่นไหวและหวาดกลัว เราสามารถฝ่าฟันสิ่งที่เป็นอุปสรรคและสิ่งกีดขวางได้ ถ้าเราเข้าใจความจริงว่าเราเกิดมาด้วยเงื่อนไขของการมีชีวิตอยู่ เป็นมนุษย์เพื่อค้นพบประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของการเกิดมาในดาวเคราะห์ดวงนี้ ไม่ง่ายเลยที่คนเราจะหลุดพ้นจาก กับดักหรือว่าหลุมพรางที่เราเองก็เป็นคนสร้างขึ้นเอง หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่พยายามที่จะดึงดูดประสบการณ์ที่ทำให้เราเข้าใจไขว้เขวหรือเข้าใจผิดในทุกอย่างของชีวิตที่ผ่านมา มันจะเป็นบทเรียนให้พวกเราทุกคนได้ต่อยอดชีวิตไปสู่สิ่งที่เหนือกว่า คนที่จะตอบเราได้ดีที่สุดไม่ใช่ใครเลยในโลกใบนี้ นอกจากตัวเราเอง เพียงแต่ขอให้ทำความฝันของคุณให้สุดความสามารถเดิมพันมันด้วยหัวใจของคุณ อย่างแท้จริง และไปให้สุดทาง เพื่ออย่างน้อยก็ได้พิสูจน์ว่าฝันที่คุณปรารถนานั้น มันสามารถกลายเป็นความจริงได้ด้วยตัวคุณเอง และมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวความใฝ่ฝันอันงดงาม และเติมเต็มชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดให้กับตัวเอง ขอให้ความฝันของคุณยิ่งใหญ่ เหมือนหัวใจของคุณ และขอให้หัวใจของคุณยิ่งใหญ่ไปกับความฝันที่ยิ่งใหญ่เพื่อให้ชีวิตของคุณได้ค้นพบกับความสุขและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ที่แท้จริงไปตลอดกาลนับตั้งแต่วินาทีนี้ และขอให้คุณบรรลุถึงความฝันนั้น ตั้งแต่วันนี้ และเริ่มลงมือทำตั้งแต่วินาทีนี้ ด้วยเถอะครับ แล้วคุณจะพบว่านี่แหละคือช่วงเวลาที่สุดยอดที่สุดของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ของคุณนั่นเอง